你不要生气，看看我的眼睛，哄哄你的心情，我逗你开心。你这么小气，摸摸你的良心，强大的占有欲，满满的足印，别这么小气。
不懂，我还是不懂，越来越喜欢你，我就会变得像个女生。胡思乱想的我，你对我太高冷，缺少沟通，没在心里看着坏生。倔强，谁别是倔强？我是个男生，是我的错，不该总是这样，只因在乎对方，才像小孩一样，像小鸡鬼要强。
你不要生气，看看我的眼睛，哄哄你的心情，我逗你开心。你这么小气，摸摸你的良心，强大的占有欲，满满的足印。你不要生气，看看我的眼睛，哄哄你的心情，我逗你开心。你这么小。
สวัสดีครับ ผมอับดุลลาห์ ดีละงูมสี่ทับสามวันนี้เรามาทำฟักทองแกงบวชนะครับ ส่วนผสมมี กะทิ แล้วก็ ฟักทอง น้ำตาล น้ำเปล่า แล้วก็เกลือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งใส่กะทิลงไปในหม้อเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่ฟักทองลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาล ปรุงรสตามชอบเลยนะครับ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ ก็ รอจนกว่ามันจะสุกนะครับ เมื่อฟักทองสุกได้ที่แล้ว รสชาติโอเคแล้ว เราก็ตักขึ้นมา พร้อมเสิร์ฟหรือรับประทานได้เลยครับ เรามาชิมฟักทองที่อร่อยที่สุดในโลกกันเลยครับ